คิดได้ไงอ่ะลูกพี่หัวม่วงแม่งแปดมาเปิดสาขาเพิ่มในเมืองเพชรบูรณ์แล้วโคตรเจ๋
ครัว มา แบบนี้
งก็ไม่ต้องไปกินไกลถึงเขาค้อแล้วดิความอร่อยมาให้คนในเมืองเพชรบูรณ์ขนาดนี้มีเมนูพิเศษให้คนเพชรบูรณ์ได้ชิมแล้วล่ะ
แบ่ง ต้อง อยาก
กินเมนูใหม่ที่ครัวม่วงเม่งเขาคิดเองอะเฮ้ยมีใครเคยกินโรตีทอดบ้าง
รีวิว
เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะเนี่ยโรตีทอดงงอะดิงงอะดิไม่ใช่โรตีที่แบบเป็นแผ่นๆแล้วทอดใส่น้ำตาลนะมันแตกต่างกว่านั้นเอาเป็นว่าวันนี้นัดเพื่อนไปลองชิมเลยดีกว่า
งง พิกัด
ร้านอยู่หลังบิ๊กซีหรือหนองนายักษ์
เข้า Google Map ง่ายสุด
พิมพ์คำว่าม่วงเม่งแปดต้องใส่เลขแปดด้วยนะลูกพี่ร้านเปิดห้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนเลยปลาหมึกผัดไข่เค็มกินกับข้าวสวยร้อนๆอื้อหืออย่างฟินนะเมนูต่อไปพบกับเมนูปลาม้วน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 เชื่อไหมกินตั้งนานยังไม่เห็นก้างเลยเขาทำยังไงอะใส่ใจลูกค้ามากเลยนะเนี่ยครัวม่วงเม่งแปดกลางวันมีห้องแอร์ด้วยกลางคืนบรรยากาศโคตรฟินไม่เมาทำกับข้าวไหมอร่อยได้เหรอลูกพี่แบบนี้ต้องพิสูจน์
วันนี้วันนี้ยังไม่ดื่ม <laughs> ไม่ดื่มก็อร่อยเหมือนเดิม